สลับไปดูเรื่องของกมธ.สันติภาพชายแดนใต้กันบ้างวันนี้มีการนัดหารือกรณีตากใบเพราะว่าจะหมดอายุความพรุ่งนี้แล้วนะคะแต่ปรากฏว่ามีการเชิญคุณภูมิธรรมมาด้วยทั้งในฐานะรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้มาชี้แจง
ครับ จะมาไหมเนี่ย
บิ๊กอ้วนไม่มาส่งแม่ทัพภาค 4 มาแทนนะคะโดยกมธ.ก็ระบุว่าแม่ทัพภาค 4 เนี่ยเข้าประชุมแต่ว่าใช้เวลาไม่นานก็ออกไปเพราะบอกว่าติดภารกิจค่ะ ไปดูการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาและเสนอแนวทางการส่งเสริมกระบวนการสร้างสันติภาพชายแดนใต้นะคะมีการเชิญคุณภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะที่กำกับดูแลหน่วยงานด้านความมั่นคงนายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสมช.ผอ.รักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าเพื่อพิจารณาศึกษาวิเคราะห์คดีตากใบที่เกิดขึ้นพอเริ่มการประชุมปรากฏว่าคุณจตุรนต์ฉายแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานกรรมาธิการได้ชี้แจงต่อที่ประชุมระบุว่ามีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาชี้แจงแต่นายภูมิธรรมติดภารกิจจึงมอบหมายให้พลตรีไพศาลหนูสังแม่ทัพภาค 4 เข้าชี้แจงแทนแต่เนื่องจากพลโทไพศาลขออภัยพลโทไพศาลนะคะมีภารกิจต่อจึงขอชี้แจงเป็นคนแรกนอกจากนี้ยังเชิญเลขาสมช.ซึ่งท่านก็มาด้วยตัวเองแต่ยังมีตัวแทนจากกอรมนภาค 4 ส่วนหน้ามาด้วยต่อมาพลโทไพศาลแม่ทัพภาค 4 ระบุว่าการชี้แจงในที่ประชุมส่วนใหญ่ในที่ประชุมไม่ได้สงสัยในคดีตากใบแต่ถามถึงแนวทางการรับมือหากคดีหมดอายุความไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประท้วงหรือความรุนแรงในพื้นที่โดยได้เรียนให้ทราบว่าคุณภูมิธรรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้บังคับบัญชาเน้นย้ำให้ดูแลพื้นที่ไม่ให้เกิดเหตุใดๆและในส่วนของการกระทำต่างๆขอให้อยู่ในกรอบของกฎหมายที่สามารถทำได้พลโทไพศาลระบุว่าการวิเคราะห์แนวโน้มเหตุการณ์ต่างๆหลังคดีหมดอายุความในวันพรุ่งนี้มีความห่วงใยเรื่องของมือที่ 3 ที่จะมาสวมรอยสร้างสถานการณ์ด้วย โดยชี้แจงในกมธ.ว่าขอความร่วมมือจากผู้นำท้องถิ่นเฝ้าระวังมือที่ 3 ส่วนการทำงานของหน่วยงานความมั่นคงหลักๆคือการควบคุมพื้นที่ไม่ให้เกิดเหตุดังกล่าวโดยดูแลด้านความปลอดภัยในพื้นที่ทั่วไปอยู่แล้วแต่อาจต้องยกระดับความปลอดภัยให้สูงขึ้นส่วนการประเมินความเคลื่อนไหวของกลุ่ม BRN พลโทไพศาลก็ระบุไว้บอกว่าที่ผ่านมาขบวนการบอกว่าได้มีการสร้างสถานการณ์และหล่อเลี้ยงสถานการณ์กันไว้แล้วที่เหลือเป็นการขับเคลื่อนของมวลชนและประชาชนในพื้นที่แต่ย้ำว่าภาพรวมสถานการณ์จนถึงตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณที่น่าวิตกกังวลค่ะ
ครับ